ถ้ามาเห็นป้าถอนน่ะ จะรู้ว่าป้าถอนเป็นคนยังไง
แล้วคนอยู่ด้วยกันเนาะ
เออ
โอ้ที่วันนั้นผมได้ยินอยู่ ที่วันนั้นที่ตอน
ถ้าใครอยาก
สวัสดีครับ
เอฟซีบอกว่า
รู้น่ะมา
นี่คือ
ถึงที่เลยค่ะ
พึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อเอากำลังเด้อ
นี่ พา คุยกับป้าถอนครับ
เดี๋ยวเด้อ
เอาเอา
ป้าถอน
สิเอิ้น
เอาเอา
คืองามเนี่ยป้าถอน
ยัง
สวยจังเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับป้าถอนยิ้มหน่อยนะครับ
เอาโอเคโอเคโอเค
เอ๊ะตั้งแต่เกิดมานี่เพิ่งเห็นวันนี้ป้าถอนสวยหรือสวยมาตลอดเหรอ
เอาเอาเอาอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งถามเราอย่าเพิ่งถามเราให้เราเว้าเปิดเผยความในใจก่อน
อาจจะ เอออย่าพึ่งก่อนเด้อ ต้องมาทางเดียวกันแล้วจะสิง่วงกว่าหลายทาง
บอมันถึงมันที่ว่ามุมกล้อง มันที่ว่าลอกกัน
สายคนนิดคนละสาย
เออ เออ
นิดคนละสาย
คนละสไตล์คนละสไตล์
บ่ได้บ่ได้ เจ้าเอามุมกล้องหนึ่งแขวะเอามุมกล้องหนึ่ง
แต่แต่แต่ละคนมัน
คนละมุมกล้องเอาคนละมุมกล้อง
อ่าโอเค
เอาเลยว่า
เป็นยัง
เดี๋ยวได้หนึ่ง
ให้หมดเลยอึดอัดใจนะว่าออกมาเลย
มานะ โอเลยจริง
เอาโอเค
โอ้โอ้ เดี๋ยวโหดแล้วตลอด
สวัสดีค่ะ YouTube ทุกๆช่องนะคะ วันนี้ป้าถอนก็อยากมาพูดว่า คนไหนที่เขาเคยพูดใส่ป้าถอนว่าป้าถอนเคยขอหรืออะไรอย่างนั้นน่ะ อยากให้มาอยู่ในจุดจุดนี้ดู อยากให้เข้ามาหาป้าถอนเลยค่ะ ว่าป้าถอนเป็นคนยังไง มาถามไทบ้านดูเลยค่ะ ว่าป้าถอนเป็นคนยังไง ขี้ขอไหมขี้อิจฉาไหมอะไรอย่างนี้มา มาเลยค่ะ อยากให้มาอยู่กับป้าถอนดูสักเดือนซิว่าใครจะเป็นยังไงนะคะ ระหว่างคนพูดกับคนยืนอยู่ตรงนี้น่ะ
ป้าถอนโดนดราม่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ
เอ้าผมมาไม่ทันเลย
วันนี้นะคะป้าถอนเปิดใจสำหรับการที่หลายๆเพจนะคะหลายๆหลายๆสำนัก ที่ พาดหัวข่าวเนาะว่า ป้าถอนขี้ขอและหนึ่งในนั้นนะคะพี่เป้ก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่เคยนำของมาให้ป้าถอนซึ่งไม่มีการขอใดๆนะคะส่วนมากก็จะเป็น เอฟ ซี เขา พอใจให้เราก็เคยคุยกันแล้วกับ เอฟ ซี ที่จะฝากของให้ว่าถ้าเกิดกรณีแบบนี้จะเป็นอย่างไรเขาก็บอกว่าเป็นการชอบส่วนตัวเหมือนที่แบบหลายๆคนชอบดาราทั่วไปนะคะอันนี้คือเข้าใจณจุดนี้อยากให้ทุกท่านเห็นใจด้วยนะคะทั้งป้าถอนทั้งป้าจำลองนะคะ ป้าป้าถอนว่าพูดอะไรอีกไหม วันนี้เราเปิดใจกันเลยป้าถอนเพราะในไหนๆเราเคยสัมผัสกันมาอยู่ตรงนี้สองเดือนกว่าเนาะที่เคยเห็นแบบตัวตนกันจริงๆนะคะกับคนที่เขียน เขาไม่เคยมาอยู่ณจุดนี้และก็ไม่เคยลงพื้นที่ด้วยซ้ำนะคะภาพนิ่งหนึ่งภาพมันเป็นหลายคนหลายความคิดเนาะในภาพนิ่งหนึ่งภาพเนาะป้าถอนเนาะ ค่ะขอกำลังใจให้ป้าถอนด้วยนะคะแล้วก็ป้าถอนอยากฝากบอกอะไรทุกคนไหมคะ
อืม
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะที่เข้าใจป้าถอนและยายรองค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
โอเค
แล้วก็คนที่ไม่ดีด้วยก็แล้วแต่คนเราห้ามความคิดของคนไม่ได้หรอกนะคะเนาะ และทำดีเขาไม่เห็นก็เรื่องของเขาค่ะเราอยู่ได้แค่นี้ค่ะสำหรับชีวิตบ้านนอกของป้าถอนและยายรองนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ะ สวัสดีค่ะ
ับ อันนี้ก็คือป้ารองเด้อป้ารองแนวใดเล่าก็ยิ้มอารมณ์ดีตลอด วันนี้ป้ารองจะตำส้มตำให้หลานชายกินนะครับ เพราะว่าหลานชายมาถ่ายคลิปให้ค่าจ้างหรือเปล่าเนี่ยเออไม่ได้ขอนะ ผมขอกินนะนี่ ไม่ได้ให้ป้ารองขอนะครับ ผมจะขอป้ารองนะครับ
เรียบร้อยแล้วใส่แล้ว
เอ๊ะพี่ลุงถ่ายอยู่เฮิรนบ่ป้ารอง
ตะม็อกก็ใส่
ป้ารอง
เอิ้นยังไง
ลุงถ่ายอยู่เฮิรนบ่ ลุงถ่ายอยู่บ้านไหม
มีอะไรกับตะม็อก
อยู่บ้านใช่ไหม
เนี่ย
โอเค ไม่กวนแล้ว ไม่กวนป้าป้าป้ารองป้า
ตามบอกว่าเอาน้ำ
อัน
ป้ารอง
เข้า
พ่อก็ถ่ายทำอยู่นี่
ตูมตาม
ฮะ
ตูมตามจะไปถ่ายคลิป
พ่อก็ถ่ายทำอยู่นี่
เออ ผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆหรอกป้ารอง
อะไรมากมาย
โอเคนะครับ ผมจะดูตลาดตอนเช้านะครับ แม่ค้าก็เริ่มทยอยมาวันนี้วันจันทร์วันทำงานนะครับอ่ามีร้านค้าเริ่มเยอะแยะนะครับ วันนี้ผมเป็นจิตอาสาให้ป้ารองหรือไม่ก็ อะไรถ่ายให้ป้ารอง อันนี้คือ ร้านเสื้อผ้า เสื้อผ้าของเจวินะครับเนี่ย เจวิคนหน้าตาสวยๆแห่งบ้านกกอกนะครับเนี่ยยิ้มเลยครับเจครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อีโล
<laughs> ข้ามไปเลยดิอันนี้คือ
มันไม่อยากออกกล้อง
น้องสาวป้าถอนนะครับ น้องสาวป้าถอนนะครับอ่า ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ฝากเสื้อด้วยนะคะ
ฝากเสื้อด้วยครับ
อุดหนุนด้วยนะคะ
อุดหนุนด้วยครับอ่ามีเบอร์โทรไหมครับ
มีค่ะข้างล่าง
มีเบอร์โทรติดต่อด้วยไหมครับ
มีค่ะ
เบอร์เฟซเบอร์ไลน์มีไหมครับ
มีหมดค่ะ
มีหมดเลยไหมฝากบอกหน่อยเผื่อหนุ่มๆอ่าหนุ่มๆ
จะไปลงน้องตือเลย
เขาสนใจอยู่ตรงไหนอะเบอร์โทรน่ะ
น้องตือเลยดิ
โอเค โอเคนะครับ มีเบอร์โทร มี ไอ ดี ด้วยนะครับ ตามนี้นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ป้ารอง เอ่อ เอฟ ซี ป้าจำลองนะครับอ่าฝากอุดหนุนน้องสาวป้าถอนด้วยนะครับ เสื้อผ้าอ่ามีเบอร์โทรมีนะครับ ตามนี้นะครับ เสื้อเด็กตัวละห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ โอเค เดี๋ยวส่งทั่วราชอาณาจักรเลยครับอ่าส่งทั่วโลกเลยไหม อืมส่ง
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศอ่า
จ้า
ส่งส่งแค่ทั่วประเทศได้ไหม
ค่ะทั่วประเทศทั่วโลก
ครับ <laughs>
<laughs> อันนี้ก็ดูอีกทีหนึ่ง
ส่งทั่ว เอ่อส่งทั่วประเทศเลยครับอ่าเคอรี่ตามนี้ครับผมอ๋อ นี่ เดี๋ยวถ่ายทำคลิปให้ป้าจำลอง ขำอย่างเดียวเลยน้องนุ่งเราขำอย่างเดียวเลย
โล่งโจงเนาะ
ผมจะพามาดูนี่นะครับป้าจำลองครับเออ อันนี้มีไก่ย่างมีอ่าร้านไก่ย่างร้านส้มตำของอันนี้ ร้านเจเปิ้ลตำระเบิดนะครับร้านเจเปิ้ลตำระเบิดอ่า อ่ามีตำกุ้งสดตำทะเล ตำปูปลาร้า ตำไม่ดีนะครับตำขนมจีนตำธรรมดา ตำอะไรตำไม่ดี ขอดูหน้าเจเปิ้ลหน่อยครับสวยๆ นี่แม่ค้าคนสวยแห่งบ้านกกอกครับผมโอเค เจเปิ้ล สาวสวยบ้านกกอกนะครับผม อ่า สงสัยเมื่อวานนี่ฝนตกครับ เมื่อคืนฝนตกไหมเนี่ย แม่น้ำมันแฉะๆครับ เมื่อคืนไม่ได้มาครับอ่าร้านค้านี่คือวิวของบ้านกกอกครับวิวตอนสายๆครับ ข้างหน้าผมนี่ก็เป็นเนี่ยตรง ข้างบนนี้ เออ ข้างบนข้างบนตรงนี้เป็นภูเหล็กไฟนะครับ เออ ไปผ่านไปผ่านมา มาได้นะครับ อ่าร้านค้าก็ขยายนะครับฝั่งตรงข้ามก็เริ่มอ่าก่อสร้างขึ้นอีกมามามาอีกนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ
เอากำลังไก่ข้าวก่อน
นี่มาแต่เช้าจังเลยวันนี้ ครับสวัสดีครับอันนี้ก็ร้านแม่ค้าลูกชิ้นย่าง เตาถ่านลูกชิ้นไม้ละห้าบาทนะครับ มาบ้านลุงพลป้าแตนไม่ต้องกลัวอดนะครับมีของกินตลอดเลย อันนี้ก็แม่ค้ามาจากสกลนครนะครับในตัวเมืองครับ เออ แต่ก็จะมาขายอยู่ตลอดครับผม ฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับร้านอาหารตามสั่งร้าน ป้าชอนะครับอยู่ข้างในโอ้ ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ ได้ตลอดโอเคนะครับผมจะพาไปเลาะอีกฝั่งหนึ่งวันนี้เลาะ นี่ครับผ้าคลุมไหล่ป้าถอนป้าจำลองครับ ผืนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอ่า สวยๆนะครับนี่ มีมีถัก อ่ามีถักไอ้นี่ให้ด้วยครับมีปักปักชื่อ ป้าถอนป้าจำลองครับป้าจำลองป้าถอนบ้านกกอกครับมีมีมีชื่อด้วยบ้านกกอกนะครับ ตามตามนี้ครับเนี่ย นี่ชื่อ เอฟ ซี ผ่านไปมาก็แวะอุดหนุนด้วยนะครับครับ
ซื้อซื้อในบ้านนะซื้อหมอทองบอกเคย
เออ อันนี้คือใครเนาะครับโทษนะครับชื่ออะไรครับผม
เออถ้าว้าวคันว้าวถ้าไปมองออกมันอยู่หน้าสว่างนะเนาะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็คือลุงม็อกนะครับ <laughs> เป็นแฟนของป้าถอนจริงๆก็รู้จักกันหมดนะครับ <laughs> คน ชอบหยอกล้อเล่นกันนะครับ อันนี้ เฮ้ยไม่ได้ไปหน้าวะ
วันละไปอยู่
ฮะไปเผลอ
ไปตัดหญ้า
ตัดหญ้า เลี้ยงวัวเหรอ
ฮะ
ตัดหญ้าเลี้ยงวัวเหรอ
ตัดให้มันกิน ถ้าไปตัดเดี๋ยวงัวมาย่ำคะนาพังหมด
เออวัววัวย่ำกันนาเลยเหรอโอเคครับนี่ก็ลุงม็อกลุงลุงม็อกแป๊บนึงอ่า เอฟ ซี ก็มาแต่เช้านะครับเอ่อมีมีมีกลุ่มมาครับ เอออะไรครับเนี่ยอ่ะเข้าไปใกล้ๆก็ได้ครับ
ลุงพลอยู่ไหมอะพี่ไม่อยู่มั้ง
ไม่อยู่ครับวันนี้ไม่อยู่ครับวันนี้ยังไม่มาครับ
ลุงพลยังไม่มาเล
ครับ
ย
เนี่ยไปไปนั่งถ่ายแถวนั้นก็ได้ครับมาจากไหนครับผมเนี่ย
พิษณุโลก
โอ้มาไกลแท้
มาไกล
ไกลไกลมากเลยอยู่อำเภออะไรครับพิษณุโลก
อยู่อำเภอวังทองค่ะ
วังทองโอ้ เคยผ่านหาซื้อแต่ตลาดผลไม้ ครับ เนอะ
ป้าแต่ลุงพลไม่อยู่
ครับผม พอดีก็ไปธุระกันครับ อ่า น่าจะ อ่า
หาไปถ่ายรูปบ้านป้าแตน
น่าไปหานั่งถ่ายแถวนั้นก็ได้ครับเป็นโลกเนาะ เออ ติดตามตลอดได้ไหมครับเนี่ย
ได้
อ่าถ่ายรูปครับ เอฟ ซี มาจากพิษณุโลกอำเภอวังทองนะครับ อำเภอตลาดผลไม้ครับ อำเภอวังทอง
มาที่เองมาทางนี้
อ่า โอเคครับน่าถ่ายรูปได้ครับ
ไม่เห็น
โอเคนะครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนครับผม คลิปนี้โอเคแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
คุณครูมาที่ละ